โอ้ไหม
พี่ได้โพลารอยด์
โอ้ยยังขึ้นไปเหรอ
เอ๊ะสอนอะไรกันได้ไหมพี่เซฟเดินขึ้นมาหนึ่งก้าวลูก อ่า
แล้วมัน
มันไม่หมดอ่ะ
เราข้างหลังแล้ว
ใช่ไหมคะ ไปเส้นไปอยู่ไหนด้านหลัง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 ไปตัดไปเลยตัดไปตัดไปก่อนนะตัดที่
Sorry นะ sorry นะพี่อ๊อฟ
บางทุกคนเลยครับพี่
ได้ครับพี่อ๊อฟมาได้เลยเชิญจาก
เซฟมาข้าง งั้นเออไปทางเออ
แล้วเราเรา
แล้วพี่เซฟข้างใน
ยกสูง
แล้วแล้วแล้ว
ซีซีมา
อ๋อเนี่ยคู่พี่อ๊อฟ
ให้ผมอยู่หลังไหม
แพ้เก็บไม่หมดนะ
บังปะเนี่ย
ข้างหลังหาช่องไฟนะ
เข้ามาเข้ามาข้างน้องนัทน้องนัทปิด อ่ะน้องนัทมายืนตรงเออแล้วลองบิดสิเออลองบิด บิด
อย่ามาบิดเดี๋ยวหายไปบัง
โทษนะไปหายกันเลย
อ่ะเออเราซ้อนเออเออนางงามเออเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้
สอนพี่ต้นทำก่อนเฟิร์สสอนพี่ต้นทำก่อนอย่าเพิ่งทำอย่างให้เด็กก่อน
พี่
เนทไป พี่เนทซ้อนแบบข้างหลัง
มีเก้าอี้นั่งเลยไหม
เอาเก้าอี้นั่งเหรอไม่
แล้ว
เฮ้ยใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหม
อะไรซ้อนหลังก่อนได้ไหม
แสบตาแสบตา
พี่เนทอย่าเริ่มอ่ะพี่ฝนเริ่มค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะตกเฟรม เราขยับ
เอาอย่ามาอย่ามานี่
ตกเฟรมตกเฟรมตกลายปลาย
คนเยอะคนเยอะ
ตอนตอนนี้คือ
อบอุ่น
จะต้องทำไมรวมคนรวมคนคนเยอะขนาดนี้คะพี่ออฟ
ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบพร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน เพราะว่ามีวันที่น้องๆ ว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อ่า เป็น feel นั้น
อะไรยากสุดคะ
เป็นโอกาสอันดี
ในงานการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราเราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็อยากจัดทุกปีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วย
ครับ
ครับ
ครับผม
อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบอะไรยังไง
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเลยครับแล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยเอ่อโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉินที่จะไปแบบสมมุติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายอะไรครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับผม
ครับ จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับเราก็เห็นแบบเออเห็นปัญหาต่างๆเราก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆก็จะน้องๆทุกคนเนาะก็จะแบบระดมของมาแล้วก็เอาไปให้ตามโครงการต่างๆเนี่ยครับ
feel นั้นเลยครับ เป็น feel นั้นไป
อย่างวันนี้กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่เราก็เห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอะมาเล่นเกมกับแฟนๆนะฮะใช
อ่า เล่นเกมเล่นอะไรแบบพวกเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
่
อ่า
อืมมีมี
อ่ะ
ยังไงอะมีอะไรอีกไหม
แล้ว เริ่มจากพี่ซีก่อนค่ะประจำตัว
ครับ ผมเล่น
บูธประจำตัวของเรายังไง
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาดเป็นอะไรนะไอ้ทุบตุ่นฮะทุบตุ่นแล้วก็อะไรนะหนูที่มันจับเงี้ย
ขวาแท่ง
เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็สนุกดีครับผมจริงๆ
อะไรอ่ะ
ไปป่วนแฟนๆมากกว่า
คือเหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับ
ขวาแท่งขวาแท่ง
อ๋
ใช่
เอาขวาแท่งขวาแท่งขวาแท่ง
อ
มัน
อ่าเป็น
ใคร
เรียกว่าขวา
ความแท่ง
เซียนเกม
แท่งเหรอ
ความอะไร
นี้ ใครเซียนเกมนี้ที่ไปเล่นมา
ผมไม่ครับ
<laughs>
จริงๆผมอยากให้มีกิ
ไม่ได้เลย
นึกว่านูดิวพูดว่าผมไม่ใช่
ไม่ได้เลย
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจนห้าเขาจะรู้อายุ
แต่มันใช้พื้นที่
อุ๊ย
แล้วก็เป่าแบบไม้ไอติมเงี้ย
อ๋อ
เออ
เจนห้ารู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูก เอาเอารู้อยู่
โอ้ gen สามยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
ยอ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 
<chuckles>
เออเออเจนสามยังไม่รู้
รู้รู้รู้
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
รู้
ครับมีอะไรอีกครับเด็กๆครับ
บ้างคะ ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรแบบ
เดินตามบูธหรือยังคะ
มีเอ่อ
เราสลับไปแต่ละบูธ
ทำไมเหมือนลอยขนาดนั้น
จับไข่ฮะ
ฮะ
เออเออ
จับไข่
อ่า
อ่า
ใช่ตักได้เหรอตัก
ตักตัก
ตัก
ใช่
ตักไข่ตักไข่
ไข่
เอา
เซฟตักไข่
ตักไก่ตักไก่ไป
ไป
ตัก
ครับผม
เออ ใจคอพี่ไม่ดีเลยเซฟ
แปลก
อะไรนะลูก
เออ
มันเป็นเป็นยังไงอะ
มันมันเออมันเป็นเหมือนว่าตักไข่มาฮะแล้วมีของรางวัลอยู่ในนั้นฮะ
อ๋อ
ใช
ๆอ่า
่
feel นั้นไปใช
อะไรอย่างงั้น
่
ก็คือไปจริง ๆ มีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมายแล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
อ่า อุ้ย
อืม เตรียมตัว
ทุกทุกคนจริงๆเกิดจะเกิดขึ้นนะฮะก็
ทุกคน
จะเลิกกี่โมงอะคะ
ก็เอ้ย
อ๋อตีตีสามเลยเหรอ
ก็คือจบแล้วก็ทำบุญกันได้เลยครับตักบาตรล้อเล่นล้อเล่นก็ก็ตามเวลาของสถานที่ละกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเต้นปิดงาน
อ่า
ครับไม่เกินไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
ตีสาม ตีห้าตีห้าแบบแล้วแล้วตอนเช้าเราทำบุญตักบาตรด้วยกัน
อ่ะ งั้นถาม ถามพี่เจนหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะ
อ่าเจนหนึ่ง
เพราะว่าอยู่มา เพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไงเพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใครจะหนึ่งคะใครจะหนึ่งใครจะหนึ่งเออเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว
เอออ่ะพี่เจนหนึ่ง
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
ก็สนุกครับ
เออ
สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าก็จะเป็นกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มี gen ห้าแล้ว gen หนึ่งอย่างเราก็ ได้แต่มองตากัน
gen หนึ่งไปตั้งแต่ gen สองมาแล้วแม็ก
เฮ้ย
ไม่แต่ถ้า gen สอง สาม สี่ ห้ามันต้องผ่าน gen หนึ่งมาก่อน
อ่า
ไม่งั้นไม่เกิด gen สอง สาม สี่ ห้า
อ่า
เจนห้าเรียกพี่ซีว่าอะไรลูกเรียกพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไร
ผมผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
อ่ะคุยเลย
ครับ
ครับพี่ซี คือบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
อ่าเออถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ
ยอม
ใครบอก
เลย
บอกกันเองครับผม
ครับผม
อาเจนสองนะคะ
ครับโอเค
gen สอง gen สอง
เพราะเป็นการรวมตัวแบบ
ใช่
นานๆเนาะ
ใช่ gen สอง
gen ซุปตาของเรา
เรียกได้ว่า gen สองเราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยิ่งด้วยความที่แบบสมาชิกใน gen เราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อนมีหกคนใช่ gen อื่นเขาแบบจะเก้าจะสิบแล้วนะเดี๋ยวนี้
แล้วเจนเรามีกี่คนอ่ะ
มีหก
เรามีหกเราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
ใช่
มีกันเท่านี้มาห้าปีแล้ว gen สอง
แต่เรา
หรือเราเพิ่มเป็นสองดีไหม
อย่าเลยเราต้องมีแค่หกคนเท่านั้น
ใช่เรารักกันแบบอบอุ่น
เออแต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมาห้าเจนนี้เราสู้ได้ไหมลูก
ในในเรื่องไหนครับ
เอ้ยเราสู้ได้เรื่องไหนอ่ะ
อ๋อ นิวเราสู้ได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลาย
เออ
มันมีทั้งแบบน่ารัก มีแซ่บ มีหล่อ มีเข้ม
ใช่ เรียกได้ว่า gen เราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรสอยู่
อ่ะถามเนทถามเนทหน่อย
พี่เนทพี่เนท gen เรามีอะไร
ขออนุญาตถามเจนสองอีกท่านหนึ่งเขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
มีหล่อมีเข้ม
เข้มหล่อเข้ม
พอนิวพูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้ม
หล่อเข้มไม่แต่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen gen สองมีหกคนก็จริงแต่ว่าอ่าเมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับเป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มาห้าปีไม่มีไม่มีสามัคคีเลย
ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกัน
อ๋อต่างกัน
ใช่แต่ความรักกันเหมือนเดิมครับผม
ถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วไม่น้อยครับ มีเยอะเลยครับ
หกคน
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์โอเค
เนี่ยจะเป็นประมาณนี้
อันนี้
อ๋อเจนสองจะเป็นแบบนี้เหรอ
เจนสองจะเป็นประมาณนี้ครับผม
งั้นขอกลับไปที่แล้วเจนหนึ่งเป็นประเภทแบบไหน
อาจจะ
เจนหนึ่งมีกี่คนนะคะพี่ซี
gen หนึ่งมีกี่คน
น่าจะ
เจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคน
เจ็ด
มีเจ็ดคนครับมีเจ็ด
สองน้อยสุดเลย
ใช่
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดเหรอ
คือพี่จีจะย้ายไปอยู่ gen สองเหรอ
ยะได้ไหมล่ะเป็นเจ็ดก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่าหกคนก็พอแล้ว
อ้าว
เฮียอยู่ gen สองได้ด้วยเหรอ
เอ้ย
ก็จริงหนูก็จริง
อ่ะ gen สาม
อา gen สามมา
gen สาม
อ่าพวกเยอะเหรอพวกเยอะเหรอ gen สามพวกเยอะเหรอ
gen สาม
ไม่ไม่แต่ได้อยากมา
เยอะเหรอ
มาเยอะครับ
ไป gen สามมามาเข้ามาหน่อยมาเข้ามาหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
มีใคร gen สามอีก
ไม่เป็นไรก็นี่ไงอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย gen สามเอาพวกมาเยอะ
มาเยอะครับมาเยอะครับ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สวัน
ฮะ
อุ้ยดีใจมากเลยที่เขายืนคนละฝั่ง
อะไรนะ
ไม่ gen สามเราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ยังไม่ครบทีมยังไม่ครบองค์ครับแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่สอง
ใช่ที่สองที่
ใจเย็น
ที่ได้มาแบบรวมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาร่วม DMD Charity ครับผมก็เอ่อ
Yeah.
คิดถึงเพื่อนๆครับ
คิดถึงใคร
เพราะว่าแบบ
ถ้าเรามีคนมาด้วย
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ gen หนึ่งถึง gen ห้าเลย เพราะว่าแบบมันไม่ได้เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้เป็น
ดูจะร้องไห้แบบ
แดดแดดมันแรงแดดมันแรงแล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ฮะคำถามว่าอะไรนะครับพี่
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ่ะ gen gen สามเราสู้
อืม
เออเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซบเรา gen สาม
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีมีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม มีเป็นกลมกล่อม มีเป็นเรียกว่านัว มีเป็นว่าหอมหวาน โอ้โหหวานไปแล้ว
เฟิร์สมองหน้าพี่ออฟก่อนก่อนจะตอบเลยเนี่ย
ครบไม่ต้องอ่ะแต่จริงๆคือผมผมนี่อันนี้เป็นปีที่สามแล้วที่ผมมา charity
ใช่
ผมเป็นคนเดียวใน gen สาม
เออจริงๆคนเดียวใน gen สาม
จริงๆพี่อ๊อฟ
เขามาเปิดตัวคนเดียวเฟิร์สวันตอนนั้นยังไม่พูดเยอะขนาดนี้เลย
ตอน
พี่ออฟมีอะไรจะ
เราโตแล้วไงเราโตแล้วโอเค
บอกเฟิร์ส บอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับก็ก็เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดีดี
อ่า
น้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ขอบคุณ
เวอร์ชันนี้สิอ่า
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอปีอีกใช่ไหมคะอ่ะนี่
ใช่
gen สามใช่ปะ
gen สาม
สี่
เป็น gen สี่ไป
อ่ะ gen สี่
มีอีก gen สี่
gen สี่มาสามสี่คนมาสี่คน
หนูอยากเข้าใกล้พี่ออฟไหม
ฮะได้
อยากอยู่ใกล้ๆพี่ออฟไหม
ผมรู้
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไง
โอ้
ห้องดำคือบ้านผมเอง
เป็นยังไงคะ gen สี่
อ่ะ gen สี่ยังไง
อ่ะแล้วเรา gen
ขายตัวเองหน่อย
gen สี่เป็นยังไง
gen สี่เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นๆบอกว่า
หน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้เอ่อความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไป นิสัยก็อาจจะยังเรามาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไป
ผมไม่กลับ
เฮ้ย
ใช่ เพราะว่า gen สี่ก็ไม่แพ้ gen ไหนเหมือนกัน
เฮ้ย
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหนครับ
แชมป์เข้าห้องดำไง
ใช่ครับ โอ้โหก็
มันน่าภูมิใจใช่ไหม
น่าภูมิใจ
ถ้าให้ให้พูดถึง gen สี่พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอ่ะ คิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าแบบมันจะมีแบบซีรีส์ขึ้นมากันผุดๆๆๆอย่างงี้
โอ้ย
ใช่
พูดได้ถูกใจมากเลย
ดูหน้าคือแบบว่าป๋อลุ้นมากอะลุ้นคำตอบไปออกมา
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน โอเค
gen สี่มีอะไร ไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลย
เออ
ไม่จริงๆเรา
ถ่ายเร็ว
นั่นดิ
มันมีฮะแต่ว่า
เราไม่สู้กันเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน
คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิดเผยเปิดเลย
โอเค
ว่าเป็นชิวๆเนี่ยสนุกสนานมาก
จอยๆครับ
gen สี่มีกี่คนคะ
เป็นเอ่อ
ยี่สิบ
แปดคนครับผมใช่ แต่จริงๆก็ก็
พี่พี่ไปอยู่ gen ไหนมาเนี่ย
gen
พี่ออฟขอโทษนะคะ เอาเข้าแบบ
ได้ปะโอเค
ถ้าใช่มี แปด คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็ก็มีหลายสไตล์นะครับผมว่า gen สี่ก็เป็นเป็น gen ที่แต่ละคนก็ก็ไม่ทับไม่ทับลายกันเหมือนกัน
ใช่
แต่ละคนก็มีความต่าง อย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำ
อ่าใช่
ป๋อป๋อก็เป็นสไตล์สไตล์สไตล์เงี้ย
คือหน้าตอบเวอร์
เซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีดีว่ามีพี่ครีมคนสวยมีอะไรส่วนส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
เออ
ใช่
ใช่
อันนี้
คิดว่าเจเจมีพี่เน็ต
โอ้ย
เมื่อกี้จะถามยอดนะไม่ใช่เมื่อกี้นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะอันนี้จะมีคำคมอะไรไหม
โอ้ยอยากอยากฟัง
เออ ได้ไหมสักหนึ่ง
เอาเอาไว้ตอนปิดท้าย
นี่ปิดแล้ว
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่เอ้ย gen ห้าเรามีมี gen ห้า
อ่าโอเค
อ่ะงั้นให้เวลาเจเจคิดก่อน
โอเคขอขอไปคิดก่อน
gen ห้าค่ะ เดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ยสามคนเนี้ย gen อะไรเนี่ย
อยู่ทุก gen
เอออ่ะ gen ห้าถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆ มีโชว์เหมือนกัน
อ่ะงั้น
ใช่
นี่มา
มา
เห็นน้องปีคน
มาสามคน มาสามคน
ห้ามีกี่คนคะ
มีเก้าคน
มีเก้าคนตอนนี้
ได้ไหมคะ
ได้ครับแล้วเรากล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมองกล้องแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับคอปเปอร์ภูริวัฒน์นะครับดูมันดิ gen ห้าครับผม
ไม่ยังไงวะ
ครับผม
สวัสดีครับฟีฟ่านะครับดูมันดิ gen ห้าครับผม
สวัสดีครับพรนะครับดูมันดิ gen ห้าครับ
มันไม่เหรอ
เป็นมือใหม่เลยครับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะแล้วเราพอเราได้เห็น พอเราได้เห็นพี่ๆแล้ว คิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่าแต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยเพิ่งร้องแวะแวะมาเมื่อวานเลยครับก็น่าจะมีอะไรให้แฟนๆน่าน่าค้นหาอีกเยอะครับผม
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้ก็จะเจอครบทุกคน
ใช่
พี่อ๊อฟพอจะบอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลย ตอนตอนนี้ตอนนี้
สามสิบเก้า
สามเก้าอยู่สามเก้าอยู่ครับโอเค
สามเก้าอยู่แปลว่า
แบบไม่ ไม่รู้ โอเค
ครับผม
ประมาณนี้ก่อนละกัน
อืมก็วันนี้จะได้ครบเห็นครบ
โอเค มาครับมามา
วันนี้จะได้เห็นครบค่ะ
ใช่ได้เห็นครับได้เห็นครบทุกคนแน่นอน
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก็อื่นก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับและพี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อมๆกัน ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม
อ่ะ
ครับ
งั้นขอพี่ซีกับนุนิวมาฝากให้อีกหน่อยครับลูกมาปิดท้ายนิดนึงวันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
มา
ครับ
ครับ
เอาเลย
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โหเด็กๆดูมันดีเยอะมาก สามสิบเก้า ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมซึ่งจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใคร
ไม่มี
ไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
ผมผมผมคนหนึงนะที่เลือกเพลงตัวเอง
ใช่ใช่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็อ๋อฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ insert พี่พี่ออฟอยู่ insert ก่อนค่ะเดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยว bye bye ก่อน
น้องยอมอยู่กลางไหม
ข้างหลังขยับขึ้นมานิดนึงข้างหน้าแอบย่อเดี๋ยวนะไปไหวไหมเออเอาอย่างนี้ไหมเราถ่ายไปทีละ gen ไหม
ได้
อ่ะ
มารวมก่อนรวมก่อนนะ
รวมก่อน
อ่ะรวม
รวมทีนึงก่อนเดี๋ยวถ่ายทีละ gen
ไม่ฟังใช่ไหม
เก่งเยอะเฟิร์สอาจจะเก่งยืดขึ้นอีกหน่อยลูกแปลว่าเดี๋ยวไปจะฟังได้
เออฟังไทยออกปะ
ไม่มีใครฟังเราออก
เป็นเกาหลีก่อน
เขาเป็นเกาหลีใช่ไหมไม่เป็นไรถ่ายทีเดียวอันนี้ให้เขาถ่ายไปเนี่ย
ต่อไปต่อไป
ต่อไปกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวถ่ายเป็น gen gen นะคะ
โอเค gen gen หนึ่งก่อน
gen หนึ่ง
gen หนึ่งก่อน
หนึ่งมาอยู่สองคน
หนึ่งก่อนไปซ้ำหน้าก่อน
gen หนึ่งมาสองคนนะฮะถ่ายไหมฮะ
สองคนเอง
หรือว่าจะรวมให้เป็น gen หนึ่ง gen สอง
gen หนึ่งเดียวเลย
gen หนึ่งมาสองคน
พี่แม็กหล่อพี่แม็กยืนหล่อเลย
ยังไม่ไหนนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนอ่ะพี่แม็กไม่สิ
รอฝั่งไหน
รอฝั่ง
รอฝั่งซ้ายเหมือนกัน ผมรอฝั่งซ้ายคู่อะดิ
ก็รอฝั่ง